สนับสนุนโดย Private Car Rent รถเช่าไม่ต้องใช้บัตรเครดิต จองง่าย สะดวกรวดเร็ว ตรงเวลา
ก่อนหน้านี้ทาง Isuzu ได้ปล่อยภาพทีเซอร์ของ MU-X รถอเนกประสงค์ พี พี วี รุ่นใหม่ออกมา ล่าสุด ทางกลุ่มตรีเพชรได้เปิดตัว New ISUZU MU-X สองพันยี่สิบสี่ ใหม่ออกมาแล้ว โดยใช้สโลแกน MU-X The Next Peak ซึ่งถูกออกแบบภายใต้นิยามจุดสูงสุดใหม่กับชีวิตที่เหนือกว่า และมาพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงใหม่หมด ทั้งดีไซน์ใหม่ ทั้งภายนอกและภายใน พร้อมจัดเต็ม เพิ่มออปชันเพิ่มเติม โดย MU-X รุ่น Minorchange จะมีทั้งหมด สี่ เกรด เจ็ด รุ่นย่อย โดยประกอบด้วยรุ่น Active รุ่น Elegant รุ่น Ultimate และรุ่น อาร์ เอส โดยข้อราคาจำหน่ายเริ่มต้นที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นสี่พัน บาท ไปจนถึงรุ่นท็อปสุดที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท สำหรับความเปลี่ยนแปลงของ MU-X รุ่น Minorchange สองพันยี่สิบสี่ จะมีดังนี้ ในด้านรุ่น จะเพิ่มรุ่นย่อยใหม่ อาร์ เอส แต่จะยกเลิกรุ่นย่อย สามจุดศูนย์ Ultimate สี่คูณสี่ ในด้านเครื่องยนต์ จะปรับปรุงเครื่องยนต์มาเป็นมาตรฐานไอเสียยูโร ห้า เพิ่มระบบกรองเขม่าไอเสีย หรือ Diesel Particulate Filter พร้อมเพิ่มสวิตช์เผาเขม่าในกรองไอเสียเข้ามาให้ด้วย ในด้านงานออกแบบภายนอก เปลี่ยนกระจังหน้าดีไซน์ใหม่แบบ Dynamic Grille เปลี่ยนกันชนหน้าดีไซน์ใหม่ พร้อมช่องรีดอากาศ Air Curtain เปลี่ยนกันชนหลังดีไซน์ใหม่ เปลี่ยนไฟหน้าใหม่แบบ Dynamic Blade เปลี่ยนไฟท้ายใหม่แบบ Embrace Line และเปลี่ยนล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ ส่วนภายในห้องโดยสารก็ได้มีการปรับปรุงไม่น้อย โดยเปลี่ยนคอนโซลหน้าดีไซน์ใหม่แบบ Modern Looks เปลี่ยนพวงมาลัยเป็นแบบผ่อนแรงด้วยไฟฟ้า อี พี เอส สำหรับรุ่น Ultimate และ อาร์ เอส เปลี่ยนชุดมาตรวัดดีไซน์ พร้อมจอ เอ็ม ไอ ดี ขนาด เจ็ด นิ้ว เปลี่ยนหน้าจอกลางใหม่ ขนาด แปด และ เก้า นิ้ว และในด้านอุปกรณ์มาตรฐานที่เพิ่มเข้ามา จะมีดังนี้ เพิ่มระบบเชื่อมต่อ Android Auto และ Apple CarPlay แบบไร้สาย เพิ่มฟังก์ชัน Multitasking System แสดงสถานะตัวรถ และการทำงานของ เอ ดี เอ เอส เพิ่มกล้องมองภาพรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา พร้อมระบบแสดงภาพใต้ท้องรถ Transparency Mode เฉพาะรุ่น อาร์ เอส นอกจากนี้ยังอัปเกรดระบบความปลอดภัย เอ ดี เอ เอส Generation ใหม่ล่าสุด โดยได้เพิ่มมาทั้งหมด ห้า ฟังก์ชันใหม่ ได้แก่ ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ระบบช่วยควบคุมทิศทางของรถตามรถคันหน้า ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนในสถานการณ์ฉุกเฉิน ระบบแจ้งเตือนเมื่อรถออกนอกเลน พร้อมระบบดึงพวงมาลัยกลับ ระบบช่วยเตือนขณะถอย พร้อมระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน อัตโนมัติ และได้เพิ่มระบบช่วยเตือนอาการเหนื่อยล้าขณะขับขี่เข้ามาด้วย รวมถึงได้เพิ่มสีใหม่คือสีเทา Eiger Opaque ในทุกรุ่นย่อย ส่วนในด้านเครื่องยนต์ของ ISUZU MU-X รุ่น Minorchange ใหม่ โดยในรุ่น หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power จะติดตั้งเครื่องยนต์ดีเซล สี่สูบความจุ หนึ่งจุดเก้า ลิตร วี จี เอส Turbo และ Intercooler ที่ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าที่ สามพันหกร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรที่ หนึ่งพันแปดร้อย ถึง สองพันหกร้อย รอบต่อนาที โดยจะส่งกำลังด้วยเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด พร้อม Revtronic และรองรับน้ำมันดีเซล บี ยี่สิบ ได้ ขณะที่รุ่น สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ Blue Power จะมากับเครื่องยนต์ดีเซล สี่สูบความจุ สามจุดศูนย์ ลิตร วี จี เอส Turbo และ Intercooler ที่ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าที่ สามพันหกร้อย รอบต่อนาทีแรงบิดสูงสุด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรที่ หนึ่งพันหกร้อย ถึง สองพันหกร้อย รอบต่อนาที และส่งกำลังด้วยเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด พร้อม Revtronic และรองรับน้ำมันดีเซล บี ยี่สิบ ได้ ส่วนสีตัวถังของ ISUZU MU-X รุ่น Minor Change โฉมใหม่ จะมีให้เลือก หก สี ได้แก่ สีเทา สีขาวมุก ซึ่งต้องเพิ่มเงิน หนึ่งหมื่นสองพัน บาท สีแดง สีดำ สีเงิน และสีเงิน ส่วนในรุ่น อาร์ เอส จะมีให้เลือกแค่ สาม สีเท่านั้น ได้แก่ สีเทาหลังคาดำ สีดำ สีขาวมุกหลังคาดำ ซึ่งต้องเพิ่มเงิน หนึ่งหมื่นสองพัน บาท สำหรับราคาอย่างเป็นทางการของ MU-X สองพันยี่สิบห้า โฉม Minor Change รุ่น หนึ่งจุดเก้า Active มีราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นสี่พัน บาท รุ่น หนึ่งจุดเก้า Elegant ราคา หนึ่งล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท รุ่น สามจุดศูนย์ Elegant ราคา หนึ่งล้านสี่แสนหกหมื่นสี่พัน บาท รุ่น หนึ่งจุดเก้า Ultimate ราคา หนึ่งล้านห้าแสนสี่หมื่นสี่พัน บาท รุ่น สามจุดศูนย์ Ultimate ราคา หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท รุ่น สามจุดศูนย์ อาร์ เอส ราคา หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท และรุ่น สามจุดศูนย์ อาร์ เอส ขับเคลื่อนสี่ล้อจะมีราคา หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท สุดท้าย ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อคุณจะไม่พลาดข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์ทั้งในและต่างประเทศ อัปเดตที่นี่ก่อนใคร กับ Auto Car News ขอบคุณครับ